ไหมอ่ะไม่เกี่ยวแบบนี้
เออเอาออโต้สมัย
อะไรอะเรื่อง
ผมผมเจอของ
เฮ้ย
activate summoner spell
อากาลิแล้วก็มิดฟอร์จูน แล้วก็
เองรู้จักอันติมัน
จาจาวันสี่จาวันบีวีไอ
รู้จักแค่เคนอะ
เออพี่
เฮ้ยเอาจาวันโฟมา
พี่พี่พี่แอดเดียวอาร์โนกับเค เคโอเอาเอาอะไรดี
เอาจาวันโฟใช่ไหม
พี่เอาเกวนไปดีป่าวะ
เอาจาวันโฟใช่ไหม
เฮ้ยจาวันโฟแม่งโดดกันมาเซียง
แอสเดียวไปแล้วกัน
ไอ้กูเอาเชนไปดีกว่า
แอสเดียวไงว้า
โอเคเอาไปละ
เองได้อันติเอสเรียวเหรอ
อืมได้แต่เดียว
เฮ้ย
ส่วนพี่ได้อันติมุนโด
ผมได้ติเชน
กล้ามใหญ่ๆอะพี่กล้ามใหญ่
พี่ได้ Chaos Storm ของเวกเตอร์มามั้งเนี่ย
ๆอะไรทองผมยังไม่ได้ใช้คืออะไรวะ
ชองมีมันมีให้เก้าร้อยอ่ะ
เฮ้ยผมได้มีดอะไรไม่รู้อ่ะมันมันให้ผมซื้อมีดอะไรไม่รู้มา
อ๋อ
ซื้อซื้อมีอันนั้นมาซื้อนี่
นี่แหละของสำคัญ ไปเลยนอนน้อยนอนอวกาศ ถ้าซื้อซับผมน่าจะซื้อตัวเนี้ย อืมน่าจะดี
ยังยังไม่ซื้อเหรอ
ยังไม่ซื้อ
นี่พี่ได้ ulti เวกเตอร์เว้ย Chaos Storm
ผมกะ จะซื้อไอ้นี่อยู่อาราโซอีก่อนนะ
เฮ้ยมาเอาอันติของนี่มามัมมี่อ่ะมัมมี่แล้วก็
อาราโซ
เออ
ฟาโดล่า
เออเกมเกมก็ดีเหมือนกันนะ Chaos Storm อ่ะ
พี่พี่พี่ดูผมดิ อันติผม
เฮ้ย อีนี่ อีนี่มึงไม่แทงนะเกม
เอส เอสเดียวกำใหญ่
มึงไม่แทงนะ
เออมุนโดอ่ะ เอาผมเป็นเชนนะเชน ulti คืออะไรวะ
อันติเกาะเพื่อนเนี่ยมันสิ่งเพื่อนแล้วมันจะบอบโรยเพื่อนอ่ะคือเอง
เชน
เออใช่
สามารถบ้าไปหาเพื่อนได้
เชนไหนวะ
แต่เห็นเพื่อนเริ่มน้อยอ่ะเชนเชนไม่ใช่เคน
เชนเชน
เชนไหนวะ ไหนวะ
เชนไอ้นินจา
เชนนินจา
อ๋อนินจาอ๋อ
นินจาดาบดาบวิญญาณอะ
ก็ดีนะ
ในร่างรอนตีเลยพัดลินกับสุรกะอีกสัตว์
สอบนี่ดังกำแพงไอ้เหี้ยไม่โดนตานโดไอ้บ้านี่
อ๋อมันสามเดียวเลยหว่าลืม
ตอนแรกกูชินเหมือนกูก็เล่นเอเวลินนะกูกดตัวคิวรัวๆเลยเนี่ย
อย่ามายุ่งกับหวานดิ อะไรอ๋ออันติ
มันตีได้
ulti ได้เลยเหรอวะ
อืม
ได้
จะใช้ไปเถอะ แต่ไม่ได้ใช้อะไรเปลืองมานาพี่ยังไม่ค่อยอยากจะใช้เลยเปลืองมานา
อ๋อติอติแค่มานาเออสูมานานี่
โอ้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 พี่พี่พี่เกมเกม
เฮ้ยเอ้ยไม่ใช้มานาเหรอ
เออสูมานาอ่านดู
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
คนเฒ่าคนแก่ไม่หัดอ่านโอ้
เกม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 
คนเฒ่าคนแก่หัดอ่านบ้างโอ้
เฮ้ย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 พี่เกม
แก่แล้วไม่อ่านโอ้ ปวดหัวเลยว่ะ คนแก่กู
ต่อดิ
ไม่ไม่ไม่อ่าน อติมันทำอะไรได้อติตัวตัวผมเนี่ย
อ่านดิอ่านดิเด็กก็โคตรอ่านดิเฮ้ย
อ่านดิอ่านดิเออ
ชอบชอบอะ เมื่อวานเราเป็นคนคือเมื่อกี้
เฮ้ยหลบได้ควายโง่งัวไอ้ไงล่ะเจอด่าเขาเรียกว่าด่า
คือมันขังใช่ไหมพี่มันขังใช่ไหม
โอ้ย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 
ไอ้เสื้อไอ้กางเกงไอ้กางเกงในเขาเรียกว่าด่าเป็นชุด
กูอยากเป็นชุด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มุกเก่าแล้วพี่อย่าหาเล่นเก่าสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พรุ่งนี้กูดูครั้งแรกก็เพราะมาร์คซักเกอร์เบิร์กภาคนรก
โอ้ย
เออว่ะใช่ไหม
เออ
แก่แล้วเหมือนกัน
ทำไมกูไม่เอาอันติของโมโนไคเซอร์มาว่าไอ้เชี่ยอันตินี่ไม่เหมือนกันเลย
ส สสมัยสมัย J เจ ซี บี ภาคแรกๆว่าไอไอเนี่ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
ภาคโลกอะ
Yes
ไอ้เสื้อไอ้กางเกง
กูอะไรใบหัว
ไอ้กางเกงใน
กลับบ้าน
อ๋อคืออันติที่สองเรานี่ใช้สูตรมานาวเลยนี่หว่า เออเพิ่งรู้เพิ่งรู้
ถ้าพระเจ้าตากไม่มีกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นอ้าวแล้วทำไมไม่กู้กสิกรล่ะ
นั่นแหละ
เออใครจะติดแล้วนั่นวะ
ไอ้เหี้ยตาบอด
ใครโดนใครโดน ใครโดนอะใครโดน
ไอ้เหี้ยไอ้เซตเซตเป็นอันตินี่
ใช่ติดแล้ว
ไอ้เหี้ยไปเลี้ยวไปเลี้ยวไอ้เหี้ยเซตเซตอันติตัวนี้ด้วยว่าแต่เห็น เหี้ยแตกแตกกันหมดแน่
มาคอมโบ แล้วเข้ามาใครอ่ะวานพี่อ่ะ
ไม่ใช่
พี่พี่เอามาด้วย
อุ้ย
ๆแบบพุ่งไปแล้วจับโยนอ่ะ
<laughs>
แตกแน่แตกแน่
น่ากลัวใช่ไหม
โอ้ซีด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 
เหี้ย
โว้โว้โว้
น่ารำคาญน่ารำคาญชิบหายมึงนี่
เดี๋ยว
หลบ
ล่างหายตัวหนึ่งปะ
หลบ
ใช่กลับบ้าน
มาละ ระเบิด
เดี๋ยวไป
สายฟ้า ไลท์นิ่ง
<laughs> นิ่ง ไม่ต้องกลับ
เขาเรียกว่าปานธรณี
โอ้ย
ตีเดียวของกูเนี่ย
โอ้ยมีเนียนมีเนียนถอยถอยถอยมีเนียนถอยก่อน
ผมมีคุกกี้เอาวะพี่คุกกี้
เอาไม่ได้เราได้ก็ดู เอาไม่ได้
โดน
ชาติไหนจะเวลหกเนี่ย
ฉันจะไปกองทัพประโยชน์ด้วยที่ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเหี้ยโดนดูดพลังชีวิตเออ พี่โดนดูดวิญญาณ
ดูดวิญญาณฉัน
โดนดูดแบบ
โอ้
อย่างนี้เลยอะ
มันเรียกสูตรนะ
มึงไม่ต้องทำท่าทุเรศว่ะ
นะ
ทุเรศว่ะ
เออ
อะไรก็ได้เลยโดนดูดไง
แก
เห็นด้วย
ดูเลย
ออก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 
ดูจบจบเลย
จวกเลย
สามวินาที
ดูดดังปู้
รักไม่ใช่รักอันนี้มันหลบไม่ค่อยเก่งอะ
อัปเกรด เฮ้ยพี่อัปเกรดไม่ได้เลยเอาของวิกเตอร์มาเนี่ย
เจ้ายูเอเตอร์ไม่ใช่อัปเกรดพี่อันติมันเป็นวงไม่ใช่พี่
ไม่มาอัปเกรดให้วิ่งเร็วขึ้นได้นะ
ไม่ไม่มี
นี่มันเขียนไว้อยู่นะอัปเกรดพายุเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่เหรอ
เอออัปเกรดยังไงวะ
รีบมาทำไมเซน เอาไม่ได้ถอยไป
ถ้ามาเอ้ยอันติจริง
หรือว่าต้องไปซื้อวะแบบซื้ออัปเกรดอะ
ไม่ใช่
โดนเด็ก
หาแป๊บ
เต้นมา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 ไอ้เจ้าเต้นมาเต้นมา
มัน ไม่ต้องซื้อพี่พี่ต้อง ต้องต้องวิ่งก่อน
ไอ้เหี้ยลาตีตัวเลยลาก่อนลาก่อนลาก่อนไซโยนาระ
โอ้ย
ผมที่มาช่วยแล้ว
อุ้ย
ไปไป ไปซะ ไปซะบอกให้แล้ว
เซ็ตพุ่งใส่ใคร
บอกให้
เราละ มันมันมันกรอบเลยเมื่อกี้
ไม่โดนไม่โดนไปไปไปพี่พี่พี่นิเกโร
ไอ้ ตี
แมว
โดน
สวยปุ๊บ
แมว
ไอ้เหี้ยโดนอันติน็อตเทิร์นบวกกับอันติเซตคอมโบไม่ไหวเลยสัตว์เอ้ย
เหี้ยแม่งแบบโคตรเหี้ยเลยแล้วแม่งแบบแบบเออเอ็งใหญ่อย่างที่พี่บอกพุ่งพุ่งไปโดดพุ่งโดดใส่เลย
เออ
พุ่งจับทุ่มอ่ะเหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย หลบไอ้งัว
ออกของไวเหลือเกิน
หลบหลบ หลบ หลบสิ
ให้มันหลบต้องมีเล็บเร็วอะ
นี่ไม่โดน หลบ โอ้ยโดนโดนได้ไงวะ นี่
อ๋อ
ตอดตอดตอด ขอตั้งหน่อยเออ
ไอ้นั่นหลบไม่ค่อยเก่งจริงๆนะ ให้มันเป็นสาวเลย ใจเย็นสหาย
โอ้ย
แดงแรก
ผมอยากรู้ว่าอะไรมันแปะบนหัวผมวะมันเป็นของของเวียโก้อะ
อ๋อไอ้นี่ไงถ้าอันติที่สองมันชาร์จเต็มมันจะติด อุ้ยพี่โดนดึงอันติพี่ไปวะ
อ่ะอันนี้ที่สองชาร์จเต็มคืออะไร
ก็สเปลไงสเปลสเปล
ชาร์จเต็มคืออะไร
ก็
ชาร์จเต็มสเปลอันติอ่ะ
ตัวแล้วมั้งน่ะ
ไม่โดน
โดนดับเบิลคอมโบมหาพิษ
ก็คือมันเป็นอีเวนต์มันเป็นอีเวนต์ของเวียโก้ประมาณนั้น
น่าจะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้ทางนั้น
มันเป็นประมาณแบบอีเวนต์ของเวียโก้มึงก๊อป skill อย่างงี้เหรอก๊อปโตก๊อป skill ใช่
อย่าเฮ้ย
แม่งแล้ว
โอ้ ย เอือเอือ ปิว
โดนอุ้มไปเลย
ยังไง
ไม่ไม่มีอะไรพะไม่อะไรสู้กับพลังพลังของเซตได้เว้ย
เหี้ยไม่เหี้ยสัตว์เลย คือโดนโดนโดนแน่ๆหนึ่งตัวเหี้ยถ้าโดนสติมันไปเนี่ย
อืม นาซัตก็
เหี้ยไม่ไป
เฮ้ยนะ นาซัตว่างๆก็ติมาหาพี่ก็ได้นะ
อย่าเฮ้ย
จะเอาเลยปะล่ะ
ไปแน่ๆครับ
อย่างอย่าเพิ่งรอเพื่อนเลือดน้อยอ่ะติดก่อน
เออกลางมากลางมากลางมา
อืม
รอรอเซตเข้าเองเห็นเซตจับตัวไหนเองว้ามาเลยจะได้ตายยากหน่อย
มันมองไม่เห็นเลยเว้ยว่าสิเข้าตรงไหน
กดแท็บแต่ข้างล่างนี่
เห็น
ไอ้เนี่ยมันจะมีตัวละครอยู่บนแผนที่อ่ะ
ไม่ทันหรอกเพราะว่าไม่ทันไว้
ฉัน
มันไปไหนอะหน้ากลางก็หายล่างก็หาย
กลับบ้านบ้าน เพราะอะไร
มังกรบอกว่า
ไอ้เหี้ยทำไม
มีติมมังกรแล้วเปล่า
ทำไมเหี้ยนี่มันไวจังวะ
มันได้มังกรไปแล้วอะ
อยู่ไหนเหรอ
ยังเออเนี่ยไม่มีหวาน เนี่ยไม่น่าตกเอาไม่น่าเอาติมันโดดอะไรเนี่ยถ้าไม่มีประโยชน์เลย
ก็มาทำไม
มันทำได้แค่เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดอะ
ก็ใช่ไง
ไอ้เหี้ยไม่มีประโยชน์
คนอยากแก่
เยี่ยมครับตายหมด
ไม่ได้ออกของ
อู้ตายเฮีย
ตายแล้วไม่ออกอ่ะ
โดนเฉย
อ่ะพี่กลับบ้าน
เยี่ยม
เกมพี่เกมเฮ้ยพี่เกมเฮ้ย เลเซอร์จริง
ไม่เป็นเกมว่าเล่นธรรมดาเหอะว่าเล่นอย่างนี้แม่งปวดหัว
ตัว
ใช่เหมือนกัน
โอ้ไม่โดน
เกม
ว่า
มอต้ามอต้ามอต้า
โดนมอต้ายิง
มอต้ายิง
เฮ้ยโยเนะแม่งตีไวสัสๆเลยไอ้เหี้ย
นี่แบ็กอัพ
เรื่องธรรมดาไหม
รีบจังเลยรีบจังเลย
เอาไปเล่นไปทำไม
อะยอมเหรอโอ
มีเรื่องธรรมดาดีก้ว่า
ใครใช้ให้เอาอันติมุนโดมาไอ้เปรต
<laughs> เกี่ยวอะไรอ่ะ
สัตว์เอ้ย ตอนแรกก็เหมือนจะดีไอ้เหี้ย
กูว่ากูว่านะตอนที่พี่เกมเล่นกับพี่ปอนั้นเล่นปกตินะกูว่าเล่นกับพวกเราใส่ห้าคนเนี่ยไอ้เหี้ยพี่เกมแม่งรั่วทุกครั้งอะ
วะ
เอาไปเลย
พี่เกมแม่งโยนเกือบทุกตาประมาณนั้นเลยอะพี่เกมอะ
ไปเลยสไปอู
เนี่ยเนี่ย
แมว
เนี่ยนิสัย
แม้แล้วทีแล้วทีอติกูไม่หลบหลบง่ายทีอติฟุกไม่เคยหลบเลยสัตว์
นิสัยเกมนิสัย
ยาวตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยนี่ไอ้แก่ไอ้เล่าเว้ย
ใครโดนวะใครโดนวะ
กูต่อยให้ไอ้เหี้ยนี่ กูจะฟาร์มอยู่ดีๆแม่งร้านโกไอ้เหี้ยนี่ต่อยให้
วันนี้วันนี้
ต่อยกูไอ้
มาสิ
เอ้า
มาสิมาสิ
มีเนียนบัง
เอาเอานี่ไปไอ้แก่มาคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
เออ รักหัวแม่ง
ซูลูซูลูชนเผ่าซูลู
กูว่าเหี้ยแล้ว
น่ากลัวสุด
ชนเผ่าซูลู
เซ็ตเซ็ตเขาน่ากลัวบอกเลย
ไม่ได้ติดครับ
โอ้ยชิต โอ้ยเหี้ย
ไปดีกว่า
นี่เด้ง
ไปแล้ว
โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
เอ้ยมากินถั่วมากินถั่วพี่มาช่วยผมหน่อยมากินถั่วมากินถั่วมันกำลังต้องการ
ว้ายโดนดูดเออไม่พี่ตาย
มีด้วยเหรอ
เอ๊ะให้โดนนี่คืออะไรวะ ตายนะพี่
เรือฟุก ทำแค่ได้ด้วย
ล้างแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนดูด
ล้างแล้วพี่ล้างจานแล้วนะ
ขอตาหาย
เหี้ยเอ้ยกูอยากจะคว้าลูกตากูออกมาล้างทันไรวะ
เอาดิเอาดิ
<laughs> นอน
ไอ้เหี้ยมันโดนดูด
เหี้ย เฮ้ย
อาตีพร้อมแล้วสหาย
พี่ผมมึนว่ะพี่ผมพูดจริงนะผมมึนว่ะผมไม่รู้ว่าติใครคือใครอ่ะ
มันมั่วไปหมดไงโอ้อันอ๋ออันอันไอโยนี่มันเอาอันติมุนไอมูมูเหรอ
แจก
เออมั่ว
เออ
เฮีย
ไอ้เหี้ย
แง่
ไอ้เฮีย
แม่งล็อกเลยสัตว์
ก็แล้วอันติมัมมี่มา
โอ้คนเฮียเลยเฮียตีมูมู แล้วแบบพุ่งพุ่งมากดตีมูมูใส่แบบถึงตายเฮีย
ตายดิเราซ้อนอะไรล่ะครับน้อง
มาซาฮา มุนโดเอามาทำไมเนี่ยพี่สงสัยมันมีให้เลือกอะไรมั้งว่าเกมที่แรกอ่ะมันให้เลือกอะไร
จำไม่ได้เหมือนกัน
นี่นี่
ของผมมีเกวน มี เชน ก็อะไรตัวหนึ่งวะไม่รู้ละลืม
เวลากะลีอ่ะ
เฮ้ย
โอเคกูแตก
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> เป็นไป
ไม่นะเกมไม่จึงอ้าว ไม่กดมุนโดแล้ว
ที่ห้าตัวผมโดดไปแล้วพี่โดดไปแล้วผมโดดอะ
นี่กลับบ้านไอ้เหี้ยดิไปละ
ถ้ามันตัวเป็นร่างรัวๆเลย
ไม่ได้เกิดเลย
เที่ยวนะพี่กด เอส พี กดซัน เซนเดอร์แล้วก็ไปเล่นแบบธรรมดาเหอะก็มึนว่ะ มีสิบสิบ skill งงเลยว่า skill ตัวไหนมั่ง
มียี่สิบ skill อ่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
ใจ
อืมหลบทันเว้ย
โอ้โห
ขอใช้ skill เยี่ยนี่หนีเยี่ยนี่ก่อนละกัน
ดีไม่บัง
สวย
โอ้ยหนีไม่ได้หรอวะ เฮ้ย โอ้โห พ่อมึงอ่ะปล่อยผ้ามันแพร่พันตัวกูเพื่อ มันพ่อมึงอ่ะไอ้เชี่ยนี่
อะไรวะเกิดขึ้นเหรอ
นี่อยากชอบอ่ะคนกำลังแบบ
ไอ้สัส
เก็ตเล็กอ่ะ
ตัวกำลังวาร์ปหนีไอ้เหี้ย
นิ่งเลยเย็ดแม่
ไม่ เฮ้ย
กลับไป
หลบได้
อันเดิมนะ
พ่อมึงอ่ะใครเขาสั่งเขาสอนเย็ดครัว
อ๋อยังโดดอยู่อ่ะ
เอ้ยเฮ้ยระเบิดเดินไม่ออก
เอาเรื่องความมันปั่นจริงแล้ว หมดเลย
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ไม่เหี้ยหมดความสนุกแล้วไม่เล่นแล้ว
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าฟ้าผ่าไอ้ ไอ้
โอ้ย
โอ้บอตา เยี่ยมบอตาลงหัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ระบาย
ช่วย
โอ้ยแปด
เออเออ
ติดทำได้ตั้งแต่ว่า
จีใครเกี่ยวใครวะเกี่ยวใครวะ
จีพวกอะ
นี่มัน
มันดูดอติมันดูดอติเองไม่ใช่พวกไอ้ มันดูดอติ
เงี้ยว
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยใครอะ
เอ้ยตายเหี้ยโดนเผาโดนเบิร์นไปพี่เบอร์ จีไว้จีไว้สกิลสกิล นั่นแหละเออ
โคตรอาชาโบ
เฮ้ย
เล่นกัน
รวมรวมพลัง
เออ
ใครกัน
รวม รวมพลังโจมตีเซตรวมพลัง ขอพลังหน่อย
เอาโอ้ยเจ็บไปละ
มึงอีกแล้ว
เออ
โอ้กูแตกแตก
ไอ้ ลาก่อน
เยอะ
พ่อมึงอะผ้ามันแพ้อีกแล้วโอ้ ไอ้เหี้ย
อ้าว โอ้โหพันหนึ่งเฮียค่าหัวเยอะจัดๆเลยโอ้พันหนึ่ง
มันก็ยังอยู่นะ
โอ้พันหนึ่งเฮ
ยังมีอีกพันนะพี่มันยังมีอีกพันนะ
ีย เอ้ยพันหนึ่งเฮ้ยกลับบ้านนี่อยู่ทำไมอ่ะพันหนึ่ง
ก็ไอ้ชิบหาย
ทำอะไรเนี่ย
เอาอยู่นั่นแหละฮุกควย
ปั่นบอกเลย
ดีนะกูใส่เสื้อช็อปไอ้สัตว์
เออ
ตาย
โอ้พันหนึ่งว่ะรวยว่ะรวยรวย
ไม่ ปกติอันติ
ตีพวกยิงไป
จะจังหวะแป๊บ
เลเซอร์บีม
ตรงนี้
อยู่นี่นี่หลังป้อมหลังป้อม จะไปไหน
ไม่โดน
แล้วกูฟาร์มไม่เกิดเลยจังหวะเนี้ย
ออกหมวกแป๊บต้องมีต้องการหมวก
อะไร
ต้องการหมวกอยู่ใน
โอ้ย
บันเทิงว่ะหมวด
เฮ้ยอย่างกับแล้วก็เรา
กู
หมวด
โหไม่กล้ามีอันติ
ยิงว่าง
บันเทิง
ของอันนี้ปะของของของอันเนี้ยของแคทลินอะ
พี่ได้หมวกแล้วพี่ได้หมวกแล้วพี่ได้หมวกแล้วไอ้หนุ่ม
ก็แค่หมวกเลย เอาละ โอ้เยอะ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 
ไม่มีหมวกใส่
มีหมวกใส่แล้วเว้ย มันเอาอัปเกรดอัปเกรดไอ้ ulti มันได้ไหมเนี่ย ulti ที่ติดตัวเรามาเนี่ย
ไม่ได้ พี่พี่ฟอสพี่ฟอสมาดิไอ้เหี้ย
กำลังไปกำลังไป
กูแตกก่อนมึงมาอีกไอ้แก่เอ้ย
ไอ้นี่ ไม่
ความแพ้
ฉัน
กากจังวะ
ฉันจะล้างแค้นได้เองเออกาจะวะ
กากจังวะ
โอ้ยเหี้ยมึงมาเจอโยเนะหนึ่งหนึ่งแล้วใช้ skill ไอ้นี่ดิ skill มูมูดิ
ได้อะได้อะได้อะย่าอะย่าพี่ยังพี่ยังสู้ไหว ผมก็แค่เก่ไก่วะนี่อย่าเรียกตัวนี้
อ้าวสู้ไหวนี่ไง
เอ้ยไอ้ไอ้
โอ้มาทำไมวะ
ไอ้มาแจกมาแจก
ไกลเกิน
ข้ามัน ข้ามันเออพันหนึ่งว่ะพันหนึ่งว่ะ
ไปได้ได้กูติดกูติด
แตกแน่แตกแน่
ไปละไปละไม่ไม่อยู่ละ
โอ้ย
ไปเลย
เฮฮาเดียวว่ะมีคนหัวร้อนว่ะ
ไป ไปไปไป
บ๊ายบายไอ้เหี้ยไม่เข้าเลย
โอ้ยยัดแม่
ร้อนเหมือนไฟลุกเลย ปุ๊กจีวันฉีดบวกฉีดบวกมันฉีดบวก
แมว อะ
sniper เจอเจอจริงเจอจริง sniper ไปที่นี่
จริงสิกู
จริงเขาใจเย็นเป็นด้วยเหรอวะ
ต้องกันบ้านแล้วว่ะ stack เท่าไหร่ไรหนุ่มสามร้อย
เบิ่ง
พี่ก็ลืมดูลืมดู map
ไอ้เหี้ยก็เห็นว่าพี่จะขึ้นมาอยู่แล้วแต่ก็ไปกันกลางกูอึ้งเลย
เอ้าพี่ไม่ได้บอกนี่หว่าว่าจะขึ้นไป
ได้นะไอ้เหี้ยแก่
ทำอะไรเฮ้ยทำอะไร
ข้องข้องข้องใจหนึ่งหนึ่งก็ได้นะข้องใจหนึ่งหนึ่งก็ได้นะ
ทำอะไรเออ
เดี๋ยวจะเป็นกรรมการให้ ข้องใจหนึ่งหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเป็นกรรมการให้
เหี้ยถ้ากูชนะได้กูชนะไปนานแล้วกูชนะไม่ได้นี่ไง
เออสวยปุ๊บ มันดูใครดูใครวะ
ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ไป
เมื่อกี้
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีโดดเข้าไปโดดเข้าไป
ปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป ไป ย่อ
อะ What the fuck
โอ้พี่จะแตกพี่จะแตกพี่จะหลบก่อน
ย่อ
แย่
เฮ้ยเหี้ยบ้าโว้
โอ้ย
ไปเร็วเราก่อน ไป
ลาก่อนไอ้เกม
ไปเร็ว
ไอ้เหี้ย
กดอันติมันโดดแล้ววิ่งหนีไป
กูก็ต้องกลับสิรอเหี้ยอะไรล่ะ
เอ้
ร้องอย่างดังเลย
ย เหี้ยโหมดแม่งฮาชิบหาย
หาก็เหี้ยแล้ว
ว่า
กูไม่เอา
ไปเป็นไก
เอาแต่แต่
แย่
แต่พี่
เฮ้ย
เกม
หายไปเลย
ไม่นะ
แต่
ไอ้เหี้ยแล้วแบบโยนโยนนี้แม่งโหดสัตว์เลยเหี้ยเจ้าลงไงเนี่ย ยากชิบหาย
อย่างฮา
ปาปาปามันปกติ
อย่า
ไป
เอาเอ็งวิ เอ็งวิตีไปกับบ้านทำไมแล้วดู
เฮ้ยมึงมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เอาเอามันเข้ามาเอามันเข้ามา
ชิบหาย
พี่จะแตกแล้ว
ลองลันบานเลย โอ้
เฮ้ยตัวอะไรมาไอ้เหี้ยตัวอะไรมาอย่าตามกูมานะ อย่าตามกูมานะ เออพี่จะแตก
ไม่ต้อง เออขอบคุณ
เอามันเอามันละ
เงี้ยว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยอันติโมโม่ ไปแล้วมันโดหนี อุ้ยอะไรลูกเกี้ยอะไรวะเนี่ย
ตุนนอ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 นแฟดก่อน
เดี๋ยวพี่พี่ออก พี่พี่หายใจไม่ออกแล้วพี่ออกตัดตัดเลือดกันออกตัดเลือดกัน ออกตัดเลือดตัดเลือดเดี๋ยวนี้ก่อน
ก่อน
โอ้ยคนเหนื่อย
ก่อนคน
ไม่ไหวแล้วมือสั่นหมดแล้วเนี่ยยิง
นะนะ
skill ไม่โดนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย ฮาจะเหงื่อออกมาเลย อะไรนักหนาวเลย
อร่อย
อุ้ยเนี่ย
โคตรฮาเลยวะเนี่ย
ฮาก็เหี้ยนะ
ตอนนี้นิวกำลังจะแตกอยู่ตัว
พอแล้วเลิกเลิกเลิกทำให้พี่ฮาเลยแล้วไอ้พี่พี่ พี่พี่ว่าพี่พี่ไปอยู่ซับไปอยู่ซับซับนิวดีกว่าวะ
ไม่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 
นิ้วนิ้วหลังเข้า
ตัวจังวี
นิ้วหลังเข้านิ้ว
กวนตีกวนตีนิ้วกวนตีตี
ไม่อยู่
ว้าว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 
เออ
กูไม่ได้แดกกูหรอก
เร็วเร็ว
ผมครับ
โอ้ยเหนื่อย
เอ้ย
ไอ้
ผมครับเข้าใจแล้ว
เจอตัวใหญ่เว้ย
เข้าใจนะ
ไก่ไก่ตัวน้อยบังไอ้ยี่บ่ะ
ยี่สิบนาทีแห่งความปั่นวะ
เฮ้ยเฮ้ยบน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 
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
เออกำลังขึ้นกำลังขึ้น
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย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 
เอาเลยเอาเลยพี่ซับให้เอาเลยพี่ซับให้ซับ damage ให้
มาดิมึงมาดิจัดมา มากูไม่ไหวละ อืม
โอ้ยพูดแรง
ทำกัน
อืมอืม
เออเอ้ยตัวอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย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 
เออ
เดี๋ยวตามกูมานะ
ได้มา
เฮ้ยเอา
โอ้ยเหี้ย
ตัวมาไหนวะ
เอามาเอามาเอามาดิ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 
เฮ้ยมึงมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ลาก่อน โอ้ย
ไอ้ชิ้นนี่หลายรอบแล้วนะ
ติดติดติดข้าพเจ้าติดข้าพเจ้าติดข้าพเจ้าติด
ไม่เซ็ตก็โยนให้มึงมาอย่างเงี้ยโอ้
ข้าพเจ้าติด
ทุนว่ะ
แย่
โอ้แม่
อ่ะ
จะยอมจะยอมจะยอมเลยไหมจะยอมเลยไหมหรือจะต่อให้จบเกม
ยอมแม่งไอ้เหี้ยเกมคุยเหี้ยเลิกเล่นเลยสัตว์ มีแต่เหี้ยอะไร skill สองสาม skill ไอ้เหี้ยตีพ่อแม่มึงชิบหายแล้วเลือกก็ได้สงสายไปไอ้เหี้ย stun ก็นานเย็ดแม่
เอ้ยเหี้ยจะตีวูวู
ว้าว
สัตว์เราเกิดตานี้ก่อนเหี้ยค่อยกดยอมเย็ดแม่
ลอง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 เอาอยู่ในสักรอบ
เอาก็เหี้ยแล้วพี่ดูด้วยสัตว์คนละไซส์กันนะเย็ดแม่
มึงดูเยอะด้วยนะ <laughs> เร็วบนตาย
ยอมยอมยอม
แหมไอ้เหี้ยนี่ตัวเองตายคือบอกยอมเลยเย็ดแม่ พี่ผาย ไอ้เหี้ยมันยับตั้งแต่เลือกอันติมา